เป็นความรู้สึกที่ดีใจที่ได้กลับบ้านเกิด ดีใจที่ได้ไปเที่ยวเมืองไทย และไม่ต้องซื้อตั๋วเองและได้เข้าไปกับเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่ก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ อีกมุมมองที่เมืองไทยมีที่จ่าไม่เคยประสบมาก่อน หวังว่าทุกคนคงเข้าใจว่าจุดประสงค์ของคลิปนี้จ่าไม่ได้สร้างมาเพื่อ discredit หรือว่าพูดอะไรให้ใครดูดีหรือดูเสียหรือว่าต่ำต้อยนะครับ จากเล่าจากประสบการณ์ที่จ่าได้เจอมาฮะ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นจ่ารู้และยอมรับดีว่ามันมีเหตุผลของมันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ เราไม่สามารถไปเปลี่ยนอดีตได้ แต่อยากเอาอีกมุมมองและประสบการณ์ของจ่าที่จ่าได้ประสบมาแบ่งให้พี่ๆน้องๆได้รับฟังกันเผื่อใครในอนาคตได้มีโอกาสเข้ามาเป็นทหารเรือ นี่แหละ สิ่งนี้แหละ ที่คุณจะเจอ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา วันนี้จ่าจะพาไปคุยและสัมภาษณ์จ่าว่าประสบการณ์ที่ได้ไปเที่ยวเมืองไทย โดยการที่เรือได้แวะเข้าเมืองไทย เรามาฟังดูสิครับว่ามีความสุขและสนุกมากน้อยแค่ไหนที่ได้แวะเข้าเมืองไทย ครับผม ตามมาครับ
What we do here is go back, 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 back.
พาไปรับอาหาร เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงกันฮะ ตามจ่ามาครับผม โอ้วันนี้พี่เขาใจดีมากเลยครับ พามาเอาอาหารมาฝาก Hey guys, thank you. ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ So it was a great experience. We just got free food from this Thai place that we about to pass. It's called what? Lakewood Thai Cuisine.
Lakewood Thai cuisine.
เหลือเชื่อเลยฮะ พี่เขาใจดีมากเลยฮะ เขาเอาอาหารทำอาหารฟรีแจกจ่าแล้วก็จ่าลูกน้องจ่าอีก2คน โคตรซึ้งเลยฮะ แล้วก็ได้โอกาสเจอพี่รักเป็นครั้งแรก พี่รักน่ารักมากเลยฮะ ยังไงถ้าใครอยู่แถวนี้ อย่าลืมมาอุดหนุนนะฮะ ใช้เป็นป่ะเนี่ย ใช้เป็นปะ
Fat, oh, <laughs> fat noodle.
โอ้เก่งนะเนี่ย เก่งนะเนี่ย โอ้เก่งเก่งเก่ง อร่อยไหม Better than Pad Thai?
Better than pad thai?
I don't know.
I don't know. Pad thai is pretty good, but it's definitely really good.
Okay.
And it's making me eat vegetables. <laughs>
พี่รักร้าน Lakewood Thai Cuisine Thank you. เขาจัดชุดใหญ่ให้จ่า โอ้โห พาลูกน้องจะเอาลูกน้องไปเลี้ยงข้าว ก็นี่ครับราดหน้า Say it again.
ขอบคุณครับ No.
What?
ครับ
You sound like an owl. Like, oh, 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 oh.
Too long.
ขอบคุณครับ
No. Say one more time. Say what?
ขอบคุณครับ
I can't hear from you.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พูดได้อย่างเดียวจ่าสอนจ่าสอน โอเคครับ เดี๋ยวจ่ากินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวมาคุยกัน วันนี้จะมาคุยกันเรื่องประสบการณ์ทหารอเมริกันเที่ยวเมืองไทยนะครับ เพราะเรือแวะเข้าไป เราจะมาคุยกันครับว่าอะไรบ้างดีหรือไม่ดี เดี๋ยวยังไงมานั่งฟังกันครับผม นั่นคือประสบการณ์ที่ได้ไปมีความสนุกสนานการได้ไปเที่ยวเมืองไทย เรือแวะเมืองไทยนั่นแหละครับ ชีวิตทหารเรือเวลาเรือออกมาจากค่าย แล้วก็แวะเข้าฮ่องกงสิงคโปร์เมืองไทยออสเตรเลีย มันก็มีความสนุกแบบนั้นแหละฮะ ได้ไปเจอวัฒนธรรมใหม่ๆ เจอผู้คนแบบใหม่ๆ เจออาหารใหม่ๆ มันมีประสบการณ์ที่ดีฮะ จ่า โคตรโคตรอยากจะขึ้นเรือและโคตรโคตรอยากจะออกเรือแล้วจะได้ไปเที่ยว แต่ว่าจ่าได้หมดโอกาสนั้นไปแล้วฮะ ก็คืออยู่ประจำอยู่บนค่ายแล้วไม่สามารถออกเรือได้อีกแล้ว แย่จังเลย แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยจากประสบการณ์จริงของจ่าครับ คือว่าตอนนั้นถล่มเรือจ่าได้ออกจากญี่ปุ่นไปอ่าวเปอร์เซีย แล้วก็ได้ไปร่วมรบกับศึก 9/11 หรือว่า Enduring Freedom ขากลับมาถูกต้องแล้วครับ เรือจ่า USS Kitty Hawk แวะเข้าเมืองไทย และมันเป็นท่าเรือแรกที่จ่าได้มีประสบการณ์ เข้าไปกับเรือ เป็นครั้งแรก และท่าแรกที่ได้เข้าไปก็คือประเทศไทย มันเหมือนอะไรที่แบบเหมาะเจาะเหมือนแบบเป็นที่แบบเหมือนพระเจ้าสร้างมาจ่าโคตรจะดีใจเลยนะฮะ แต่ อยากจะให้เข้าใจอย่างหนึ่งจ่ามาอเมริกาตอนอายุ 13 ขวบมาจากลำปาง เป็นเด็กชาวนาเป็นเด็กวัด โตกับวัดโตกับบ้าน เป็นชาวนาแบบทำไร่ทำนาทำสวนเกี่ยวโตคงโตข้าวเก็บมะเขือคงมะเขือเทศ ปลูกถั่วเหลืองเอ่ยปลูกกระเทียมแบบทำทุกอย่าง เล่นน้ำคงน้ำคลองหาปงหาปลา นั่นคือชีวิตที่จ่ารู้จัก ถ้าใครพูดถึงเมืองไทย นั่นคือสิ่งแรกที่จ่าจะคิดถึง ชีวิตแบบเรียบง่ายสบายสบาย และ 13 ขวบจ่าก็ได้มาอเมริกา แล้วก็ไม่ค่อยได้กลับไปเมืองไทย ถ้าได้กลับไปก็เดือน 2 เดือนไปกับแม่แล้วก็กลับมา แค่นั้นครับ ทุกคนลองนึกคิดดูสิครับว่า จ่าจะได้เข้าไปเมืองไทย และเรือ USS Kitty Hawk ของจ่าจะได้เข้าไปป่าตอง ก่อนที่เรือจะเข้าไปป่าตองเนี่ย ตอนนั้นจ่าเป็นทหารใหม่ ก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายได้แต่ฟัง แต่เราได้ฟัง พวกทหารอเมริกันมันพูดอะไรของเขาเนี่ย เขาบอกว่าเมืองไทยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเราแบบไม่จริงอ่ะเมืองไทยที่เรารู้จักคือศาสนาพุทธเงียบ นิสัยดี ยิ้ม มันไม่มีอย่างที่เขาพูดอ่ะ แต่เราก็ไม่ได้พูดไม่ได้ค้านอะไร เพราะว่าเรายังเป็นทหารใหม่เราก็ฟังเออเออ ออก็โอเคจ่าก็มีความรู้สึกที่แบบไม่ค่อยดีอ่ะเพราะเขาพูดเหมือนแบบเขาพูดไปแบบทำนองว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่เที่ยวมีผู้ยงผู้หญิงจ่าก็แบบ ไม่ยังตอนนั้นยังไม่ยอมรับความจริงแบบ มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่เมืองไทยที่จ่ารู้จักมันเป็นไปไม่ได้ โอเค เรือ USS Kitty Hawk เป็นเรือลำใหญ่ไม่สามารถเข้ามาเทียบท่าโดยตรงจากป่าตอง เพราะฉะนั้นเรือของจ่าต้องจอดอยู่กลางทะเล แล้วมันจะมีเรือลำเล็กลำเลียงคนออกจากเรือบรรทุกเครื่องบินของจ่าเข้ามาฝั่งที่ป่าตอง สิ่งแรกที่จ่าเห็นและจ่าตกใจและจ่าก็ช็อก cinema คือไอตอนเรือลงเนี่ยจ่ายังตกใจเลยอะมันใช่เมืองไทยเหรอก้าวแรกที่ก้าวลงไปเนี่ย มันมีไอ้ถังใหญ่ๆถังสังกะสีที่ใส่น้ำแข็งอะ จ่าก็อ๋อเขาใส่น้ำแข็งโอ้โห ไม่ใช่เลยครับแม่เจ้า คนไทยที่ขายของอะยกขวดเบียร์ใหญ่ๆอ่ะขายให้คนอเมริกันให้ทหารลูกพวกทหารเรือลงจ่าเขาบอกเฮ้ยเขาดื่มเหล้ากันอย่างนี้เลยเขาดื่มเหล้ากันอย่างนี้เลยเหรอตอนนั้นจ่าแค่ยังไม่ถึง 19 ขวบเลยฮะ ก็ยังแบบตะลึง ไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนในประเทศไทยจ่ายังงงๆ ยังช็อก cinema อยู่ ไม่ได้ act innocent หรือว่า act แอ๊บแบ๊วไม่ได้แอ๊บแบ๊วไม่คือมันไม่ได้เห็นภาพอย่างนั้นมาก่อนเลยฮะ คิดไม่ออก พอลงเรือจากเรือเล็กที่เขาไปรับมาแล้วลงมาเนี่ย โอ้โห ทุกคนลงไปถึงชายหาด มีคนเอาเบียร์มายื่นให้ขายปุ้มปุ้มคือแบบ เอ้ยมันสนุกว่ะแล้วก็จะมีรถพวกรถสองแถวอะมาเหมาพวกทหารไปเป็น10อัดกันไป ห้อยกันไปจ่าบอกเฮ้ย ทำไมมันอย่างนี้วะ ยัง innocent อยู่แต่อีก2-3นาทีก็เริ่มเข้าใจแล้ว อ๋อ นี่เหรอที่เขาพูดถึง และที่ โอ้โห และตรงนี้จ่าแบบขอกราบอภัยเลยฮะ คือประสบการณ์จริงเนาะเราก็ไม่ได้ทัดทานหรือเราก็แบบพยายามไม่รับความจริงตอนฝรั่งมันพูด แต่เห็นด้วยตาของตัวเองแบบทุกต้นมะพร้าวแบบมี หญิงมานั่งรอผู้ชายอ่ะรอทหารอ่ะ แล้วกวักมือเรียกอย่างนี้เลยฮะจ่าก็บอก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่มันไม่ใช่เมืองไทย มันไม่ใช่ สักพักหนึ่งก็คือเริ่ม แบบ อ๋อ นี่เหรอที่เขาพูดถึง นี่เหรอที่เมืองไทยอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน หรือว่าเราไม่เคยเข้ามาประสบแบบนี้ ก็เลยไม่รู้ครับ ไม่ได้ว่ามานั่งดูถูกหรือว่าดูแคลนจ่าแค่เล่าจริงๆครับ ประสบการณ์ครั้งแรกจ่าช็อกมากจ่าก็อ๋อ นี่คือเมืองไทย พอตกดึกพวกทหารก็ไม่ยอมนอนกันใช่ไหมฮะ ก็ออกไปเที่ยว ออกไปขับ ออกไปบาร์ ออกไป dance แล้วจ่าได้ไปเจอเรื่องเรื่องหนึ่งที่แบบยังไงอะ ตกใจ แต่ก็ตกใจไม่ได้นานฮะเพราะมันต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็เข้าใจสิ่งแวดล้อมที่เรากำลังเข้าไปอยู่ ก็คือว่าเพื่อนๆของจ่าเขาชวนกันไปไอ้ร้านเขาเรียกว่าร้าน shark ร้านปลาฉลามเขาบอกว่าเนี่ย ฉันมาทุกปีเนี่ย เรือมาทุกปี ทุกคนต้องไปขับตรงนี้กันไอเราก็เด็กเออเออเออไปไปไปจ่าไปจ่าเขาเออเต้นเต้นเราเออดื่มดื่มกึมกึม19เราก็เมาเมามึนมึนนิดหน่อยแต่สิ่งหนึ่งที่จ่าต้องตกใจ คือทหารอเมริกันเยอะมาก แล้วเขาบอกว่าผู้หญิงเยอะมาก เยอะมากๆครับ แล้วจ่าแบบโอ้ว้าวว้าวว้าวใช่ไหมฮะ เด็กเนาะก็คือประสบการณ์นะฮะ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่จ่าเห็นแล้วจ่าแบบตกใจ คือหายตกใจไม่ได้ฮะ คือผู้หญิงสองคนแย่งทหารอเมริกัน และใช้คำที่จ่าไม่เคยได้ยินมาก่อนนะก็คือได้ยินนะแต่ว่าไม่ได้คิดว่าเขามาใช้กันแบบชีวิตประจำวันแบบนี้ ด่ากันแบบโอ้โหแรงมากเลยอ่ะจ่าอยู่ลำปางมา พูดก็เออ อีน้องครับ น้องน้องแบบนี้เนี่ยน้องหมูฮูน้องสมาเตอร์สุมาเตอร์เป็นคำที่แบบโอบน้อมถ่อมตน ไม่เคยเจอคำโอ้โห ไม่เคยเจอคำแบบนี้มาก่อน ผู้หญิงสองคนนั่งด่ากัน แย่งผู้ชายกัน นี่มันคือประสบการณ์ฮะมันเป็นอะไรที่จ่าไม่เคยเจอมาก่อนเลยฮะ แล้วแบบมันทำให้เราได้เปิดโลกขึ้นมาอีกฮะ แบบมันเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในเมืองไทย เพราะเราออกมาเร็วจนเกินไปเลยไม่เห็นตรงมุมนั้น ก็เข้าใจครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ฮะ แต่ก็โหแต่จ่าก็อยากจะเอาประสบการณ์นี้มาเล่าให้ฟังนะฮะ ก็ถ้าใครได้เข้าทหารเรืออเมริกัน และสิ่งหนึ่งที่คุณต้องยอมรับความเป็นจริงก็คือว่าคุณเวลาเรือลงไปที่ไหนไม่ว่าออสเตรเลียฮ่องกง สิงคโปร์ ญี่ปุ่นเกาหลี ดูไบบาเลน โอ้ยมันเจอหมดเลยฮะ เดี๋ยววันหลังจ่าจะมาเล่าประสบการณ์พายิ้ม กับการแวะเข้าท่าเรืออื่นๆจ่าพยายามจะไม่ค่อยพูดถึงการแวะเข้าท่าเรือสักเท่าไหร่พอพูดเข้าไปแล้วเดี๋ยวกลัวว่ามันจะเข้ากับตัวเองแต่มีครับมีข้อดีและข้อเสียฮะเดี๋ยวไงก็ลองเดี๋ยวเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังฮะและนี่คือประสบการณ์ครั้งแรกของจ่ากับการได้เข้าไปแวะเที่ยวท่ากับเรืออเมริกัน วันนี้จ่าขอตัวลา และก็จ่าฝากไลค์ฝาก Subscribe ฝากกด follower ฝากกดเยอะๆครับ จะได้มีกำลังใจมาสร้างคลิปใหม่ โอเคครับ สวัสดีครับผม